คุณเคยรู้สึกไหมว่า ยิ่งคุณเปิดเผยเรื่องของตัวเองมากเท่าไหร่ยิ่งรู้สึกว่า ใจเราไม่ปลอดภัย มากขึ้นทุกวัน บางครั้งเราไม่ได้เหนื่อย เพราะปัญหาหนักแต่เราเหนื่อย เพราะเราปล่อยให้คนอื่น เข้าถึงตัวเรามากเกินไป หลายเรื่องที่คุณเล่าหลายคนที่คุณไว้ใจ สุดท้ายกลายเป็นสิ่งที่ย้อนกลับมาทำร้ายจิตใจคุณเอง ในคลิปนี้ผมอยากชวนคุณมานั่งเงียบๆด้วยกันสักพักเพื่อทบทวนว่าบางที การเงียบอาจไม่ใช่การเก็บตัวแต่คือ กรอบป้องกันใจที่ดีที่สุดในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงรบกวน นี่คือ 7 ข้อดีของความเงียบ ที่อาจเปลี่ยนวิธีคิดของคุณ และทำให้คุณเข้าใจว่า การไม่ให้ใครรู้เรื่องเราเยอะเกินไป อาจเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตที่สงบสง่างามและมั่นคงกว่าที่เคย ถ้าคุณกำลังรู้สึกเหนื่อยกำลังรู้สึกว่าถูกมองถูกวุ่นวายถูกคาดหวังมากเกินไปขอให้คลิปนี้ เป็นพื้นที่เงียบๆที่ทำให้คุณได้กลับมาอยู่กับตัวเองกับใจของคุณจริงอีกครั้งหนึ่ง ถ้าคุณพร้อมแล้วไปเริ่มข้อแรกด้วยกันครับ ข้อที่ 1 ความเงียบทำให้คุณน่าค้นหามากกว่าน่ารู้จัก ในโลกที่คนส่วนใหญ่พยายามจะเป็นที่รู้จักพูดให้มาก โชว์ให้มาก และแสดงตัวตนให้เด่นที่สุดคนที่เงียบกลับเป็นเหมือนแรงดึงดูด ที่มีพลังมากที่สุดแบบที่ไม่ต้องพยายามเลยสักนิดครับ ความเงียบไม่ใช่การเก็บตัวไม่ใช่การหลีกหนีแต่คือการเลือกอย่างมีสติว่า สิ่งไหนควรพูดสิ่งไหนควรปล่อยผ่าน และเมื่อคุณเงียบในสิ่งที่คนอื่นพูดกันโครมครามความสงบนิ่งของคุณจะกลายเป็นสนามพลังที่ทำให้คนอื่นอยากรู้ว่าคุณคิดอะไรอยู่ พวกเขาจะถามว่าทำไมคุณไม่พูด พวกเขาจะเริ่มสนใจว่าคุณคิดยังไงกับเรื่องนี้ และในวินาทีนั้นเอง คุณไม่ได้เป็นคนที่ถูกลืมแต่กลับเป็นคนที่ถูกจับตามองแบบที่ไม่มีใครกล้าประเมินต่ำครับ จิตวิทยาแห่งความลึกลับ มีทฤษฎีทางจิตวิทยาที่น่าสนใจเกี่ยวกับยิ่งเรารู้เรื่องใครน้อยเท่าไหร่ จินตนาการเรายิ่งทำงานมากขึ้นเท่านั้นนี่คือเหตุผลที่คนเงียบมักถูกมองว่าน่าสนใจมีเสน่ห์หรือดู ฉลาดลึกซึ้ง โดยอัตโนมัติ เพราะสมองของคนอื่นจะเริ่มต่อเติมช่องว่างของข้อมูลด้วยความคาดเดา และเชื่อไหมครับ ในหลายครั้ง ความลึกลับ สร้างอำนาจมากกว่า ความเปิดเผย เสียอีก คนเงียบไม่ใช่คนธรรมดาแต่คือคนที่เลือกจะสงบเพื่อรักษาอำนาจ คุณไม่จำเป็นต้องพูดทุกเรื่องที่คุณรู้ คุณไม่ต้องเล่าทุกอย่างเกี่ยวกับตัวเอง และคุณไม่จำเป็นต้องแชร์ทุกช่วงเวลาของชีวิตให้โลกโซเชียลรับรู้ เพราะในความเงียบนั้นมีอิสรภาพที่คุณควบคุมได้มีพลังที่คุณไม่ต้องอธิบายให้ใครฟังและมีเสน่ห์ที่เกิดขึ้นจากการไม่เปิดเผย เมื่อคุณเลือกเงียบในเวลาที่ควรเงียบคุณไม่ได้แพ้ แต่คุณกำลังปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเอง ในยุคที่คนชอบเปิดเผยเกินความจำเป็น การรู้จักเงียบให้เป็น ไม่ใช่การขี้อายแต่คือการฉลาดทางอารมณ์ เพราะคุณจะไม่ต้องเสียเวลาอธิบายไม่ต้องแถไม่ต้องปกป้องเรื่องที่ไม่ควรถูกพูดตั้งแต่ต้น ดังนั้นถ้าใครมองว่าคุณเงียบ ให้รู้ไว้ว่าคุณไม่ได้เงียบเพราะไม่มีอะไรจะพูดแต่คุณเงียบ เพราะเลือกพูดเฉพาะตอนที่มันมีคุณค่าจริงๆเท่านั้นครับ ข้อที่ 2 ความเงียบคือกรอบป้องกันความลับของคุณได้ดีที่สุด ในโลกที่ทุกคำพูดสามารถกลายเป็นหลักฐานย้อนศร ได้ความเงียบจึงเปรียบเสมือนเกราะชั้นดีที่ปกป้องคุณจากการเปิดเผย เรื่องส่วนตัวที่อาจถูกบิดเบือนกลายเป็นดาบที่ทิ่มแทงคุณกลับมาในวันที่คุณไม่ทันตั้งตัวครับ หลายคนพลาดเพราะพูดมากเกินไป หลายคนเจ็บเพราะเปิดใจผิดจังหวะ และหลายคนพังเพราะไว้ใจคนผิด การเงียบไม่ใช่ความขี้ระแวง แต่คือการเรียนรู้ว่าบางเรื่องไม่ควรให้ใครรู้ แม้แต่คนใกล้ตัวก็ตาม เมื่อคุณพูดน้อยลงคนอื่นจะรู้ข้อมูลเกี่ยวกับคุณน้อยลง และความปลอดภัยของคุณจะมากขึ้น ลองสังเกตดูสิครับ คนที่มักเจอปัญหาเรื่องโดนนินทาโดนแทงข้างหลังหรือเรื่องหลุดมักเป็นคนที่พูดเยอะเกินไปทั้งนั้น พวกเขาเชื่อใจคนง่ายพูดทุกอย่างโดยลืมคิดว่าสิ่งที่พูดออกไปอาจจะกลายเป็นจุดอ่อนของตัวเองในอนาคต ในทางจิตวิทยาพฤติกรรมของคนที่เปิดเผยตัวเองมากเกินไปซึ่งมักเกิดจากความต้องการการยอมรับหรือความรู้สึกว่าตัวเองต้องได้รับความสนใจแต่สิ่งที่ตามมาคือ ความเปราะบางที่เปิดเผยให้คนอื่นเห็นช่องโหว่แต่เมื่อคุณเลือกเงียบคุณจะกลายเป็นคนที่ไม่มีใครจับจุดอ่อนได้เลย คนจะเริ่มสับสนพวกเขาจะไม่รู้ว่าคุณคิดอะไรจะไม่รู้ว่าคุณรู้มากแค่ไหน และที่สำคัญที่สุด พวกเขาจะไม่สามารถใช้ข้อมูลใดๆจากคุณไปโจมตีคุณได้เลย คนที่รู้จักเก็บงำคือคนที่มีภูมิคุ้มกันทางจิตใจสูง เพราะคุณรู้ว่าไม่ใช่ทุกคนที่ยิ้มให้คุณจะหวังดีกับคุณจริง ไม่ใช่ทุกคนที่ฟังคุณจะรักษาความลับของคุณได้และไม่ใช่ทุกวงสนทนาจะปลอดภัยพอให้คุณเปิดใจ บางเรื่องควรเก็บไว้แค่ในหัว บางคำควรเก็บไว้แค่ในใจ และบางความลับควรปล่อยให้ตายไปพร้อมกับตัวคุณไม่ใช่ถูกถ่ายทอดต่อจากปากคุณไปหาคนอื่นครับ จงจำไว้ว่ายิ่งคุณเงียบเท่าไหร่ความเป็นส่วนตัวของคุณยิ่งปลอดภัยเท่านั้น และในโลกที่เต็มไปด้วยคนขี้เสือกคนขี้อิจฉาและคนตีสองหน้า ความเงียบนี่แหละครับคือเกราะที่ดีที่สุดที่คุณมีไม่ต้องหนาไม่ต้องแข็งแค่เงียบอย่างมีศักดิ์ศรีและมีชั้นเชิงนั่นก็เกินพอแล้วครับ ข้อที่ 3 ความเงียบทำให้คุณควบคุมสถานการณ์ได้โดยไม่ต้องออกแรง ในหลาย ๆ เหตุการณ์โดยเฉพาะเวลาที่มีความขัดแย้งหรือสถานการณ์ตึงเครียดคนส่วนใหญ่มักเลือก การตอบโต้ด้วยคำพูด เพื่อแสดงพลังหรือไม่ก็รีบพูดเพื่อปกป้องตัวเองจากความเข้าใจผิดแต่น้อยคนนักที่จะเข้าใจว่า ความเงียบนี่แหละคือการควบคุมเกมที่แยบยลที่สุดครับ เวลาที่คุณเงียบคุณไม่ได้แพ้ แต่คุณกำลังทำให้ฝ่ายตรงข้ามเสียจังหวะ เพราะทันทีที่คุณไม่ตอบโต้คนที่โจมตีคุณจะเริ่มสับสน เขาจะสงสัยว่าคุณไม่รู้สึกอะไรเหรอ หรือคุณกำลังวางแผนอะไรอยู่ หรือคุณไม่ให้ราคากับสิ่งที่เขาพูดเลย และนั่นแหละคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับคนที่คิดจะท้าทายคุณ ไม่ใช่เสียงตะโกนไม่ใช่คำด่า แต่คือความนิ่งเงียบของคุณที่ทำให้พวกเขาไม่แน่ใจว่าคุณกำลังจะทำอะไรต่อ จิตวิทยาแห่งความนิ่ง มีหลักจิตวิทยาที่เรียกว่าการเงียบอย่างมีกลยุทธ์ ซึ่งมักใช้ในห้องสอบสวน การเจรจาเชิงธุรกิจ หรือการโต้กลับในการสนทนาโดยไม่ต้องใช้คำพูดเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะความเงียบบีบให้คนอีกฝ่ายต้องพูดมากขึ้น และยิ่งพูดมากเท่าไหร่โอกาสที่เขาจะเผยไพ่เผยอารมณ์ หรือเผยจุดอ่อนก็จะมีมากขึ้นเท่านั้นครับ เงียบอย่างมีพลังไม่ใช่เงียบเพราะอ่อนแอ เวลาที่มีใครพูดดูถูกคุณนินทาคุณ หรือพยายามยั่วยุให้คุณหลุด คุณไม่จำเป็นต้องตอบโต้ทันที ไม่จำเป็นต้องรีบปกป้องตัวเองด้วยคำอธิบาย เพราะบางครั้งความเงียบก็คือคำตอบที่ดังที่สุดในสนามของการเอาชนะทางจิตวิทยา เมื่อคุณไม่หลุดไม่สะเทือนไม่พูดอะไรกลับคุณกำลังทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองไร้อิทธิพล กับคุณคุณกำลังสื่อว่าคำพูดของเขาไม่คู่ควรพอให้คุณเสียเวลาไปตอบกลับ และนั่นคือชัยชนะที่ไม่ต้องใช้เสียงแม้แต่นิดเดียวครับคุณควบคุมสถานการณ์ได้ เพราะคุณควบคุมตัวเองได้ ความเงียบที่สงบนั้นแข็งแกร่งกว่าความเสียงดังที่ไร้สติเพราะคนที่นิ่ง คือคนที่ผ่านการฝึกมาแล้วในจิตใจ เขารู้ว่าเมื่อไหร่ควรพูดและเมื่อไหร่ควรปล่อยให้คนอื่นพูดไปให้หมดแรงเอง ดังนั้นหากใครกำลังพยายามควบคุมคุณด้วยคำพูดให้คุณรู้ไว้นะครับว่า แค่คุณเลือก เงียบอย่างใจเย็นคุณก็ได้กลับมาเป็นคนที่คุมเกมนั้นได้ทั้งหมดแล้วครับ ข้อที่ 4 ความเงียบคือสัญญาณของคนที่คิดเป็นไม่ใช่ คนที่พูดเก่ง ในยุคที่ทุกคนแข่งกันพูดแข่งกันแสดงออกแข่งกันเรียกร้องความสนใจการเงียบกลับกลายเป็นสิ่งที่โดดเด่นที่สุด ในหมู่คนเสียงดังครับ ใครหลายคนอาจคิดว่า คนพูดเก่งคือคนฉลาด คนพูดเยอะคือคนมีความรู้ แต่ในความเป็นจริงแล้วคนที่เลือกจะเงียบต่างหากที่คือนักคิดตัวจริง เพราะคนที่เงียบเขาไม่ได้ขาดความคิด แต่เขาเลือกใช้เวลาในการฟังและวิเคราะห์มากกว่าการรีบแสดงตัว จิตวิทยาการฟังของคนเงียบ นักจิตวิทยาหลายคนยืนยันว่าคนที่มีทักษะในการฟังอย่างลึกซึ้งมักมีระดับของความสะอาดทางอารมณ์สูงกว่าคนที่พูดไม่หยุด เพราะการฟังต้องอาศัยความอดทนการควบคุมอารมณ์ และการคิดตามอย่างมีสติไม่ใช่แค่รอฟัง เพื่อจะเถียงกลับแต่ฟังเพื่อเข้าใจจริง ฮ่าฮ่า คนที่เงียบจึงไม่ใช่คนที่โง่หรือไม่กล้า แต่เขาคือคนที่กำลังเก็บข้อมูล และพร้อมใช้ข้อมูลนั้นในจังหวะที่แม่นยำที่สุดครับ คนที่คิดก่อนพูดคือคนที่มักไม่พลาด เวลาคุณพูดมากไปโอกาสผิดพลาดก็จะมากขึ้น คุณอาจหลุดพูดในสิ่งที่ไม่ควรพูดอาจเผลอเปิดเผยความรู้สึกที่ยังไม่พร้อมให้ใครรู้ หรือแม้แต่สร้างศัตรูจากคำพูดเพียงไม่กี่ประโยค ในทางกลับกันคนที่เงียบมักใช้เวลาในการทบทวนก่อนตอบ เขาไม่ได้ขี้อายแต่เขากำลังประเมินว่าคำพูดของเขาจะส่งผลอย่างไร มันจะทำร้ายใครไหม มันจำเป็นต้องพูดหรือเปล่า และเมื่อเขาเลือกจะพูดเมื่อถึงเวลา คำพูดของเขาจะเฉียบคมชัดเจน และมีน้ำหนักมากกว่าคนที่พูดพร่ำอยู่ตลอดเวลาครับ ความเงียบจึงไม่ใช่สัญญาณของคนที่ไร้จุดยืน แต่คือการเตรียมความคิดให้มั่นคงก่อนจะเปิดปากพูดอะไรออกไป เพราะในโลกที่เต็มไปด้วย ข้อมูลปลอม และเสียงรบกวน คนที่พูดให้น้อยลงแต่คิดให้มากขึ้น คือคนที่อยู่รอดได้ดีที่สุด และคุณจะพบว่า คนที่ดูมีอำนาจที่สุดในห้องประชุมมักไม่ใช่คนที่พูดมาก แต่มักเป็นคนที่ฟังทั้งห้องแล้วพูดเพียงไม่กี่คำ แต่คำพูดนั้นกลับเปลี่ยนทิศทางทุกอย่างได้เลยครับ จงเป็นคนนิ่งที่มีคลังความคิดอยู่ภายในไม่ใช่คนพูดมากที่ปล่อยไอเดียรั่วไหลออกไปโดยไม่ได้ใช้มันอย่างทรงพลัง ข้อที่ 5 ความเงียบทำให้คุณปลอดภัยจากการถูกตัดสินและเข้าใจผิด ในโลกที่คนจำนวนมากตัดสินกันจากแค่คำพูดไม่กี่คำ ทุกครั้งที่คุณเปิดปาก นั่นเท่ากับคุณเปิดโอกาสให้คนอื่น ตีความ และน่าเศร้าที่ความเป็นจริงคือคนส่วนใหญ่ ไม่ได้ตีความจากความเข้าใจแต่ตีความจากอคติที่มีอยู่ในใจล่วงหน้าแล้วครับ ยิ่งคุณพูดมากเท่าไหร่ คุณยิ่งเปิดช่องให้คนอื่นนำคำพูดของคุณไปบิดไปใส่สีไปตีความผิดไปพูดต่อในมุมที่คุณไม่เคยตั้งใจ แต่เมื่อคุณเลือกที่จะเงียบ คุณไม่ได้ให้ข้อมูลใด ๆ ที่จะกลายเป็นอาหารของการซุบซิบนินทา และคุณก็ปิดประตูทุกช่องทางที่ใครจะใช้คำพูดของคุณมาทำร้ายคุณได้ในภายหลัง จิตวิทยาการตัดสินแบบฉาบฉวย มนุษย์เรามีแนวโน้มที่จะตัดสินคนอื่นอย่างรวดเร็วภายในเวลาไม่กี่วินาที จากคำพูดหรือพฤติกรรมบางอย่าง ซึ่งมักเกิดจากประสบการณ์เดิมๆของตัวเองหรือความลำเอียงโดยไม่รู้ตัว นั่นหมายความว่า แค่คุณพูดผิดประโยคเดียวในวันที่คุณเหนื่อย หรือสื่อสารคลาดเคลื่อนในจังหวะที่ไม่ใช่ คนบางคนก็อาจจะตราหน้าคุณไปตลอดชีวิต จากคำพูดนั้นเพียงคำเดียวครับ ดังนั้นการเงียบในบางสถานการณ์จึงไม่ใช่การถอยหนีแต่คือการปกป้องตัวเอง จากโลกที่อ่อนไหวกับคำพูดมากเกินไป เงียบไว้ก่อนปลอดภัยกว่าแน่นอน ถ้าไม่แน่ใจว่าควรพูดไหมให้เงียบ ถ้ารู้ว่าพูดไปแล้วจะมีคนเข้าใจผิดให้เงียบ ถ้ารู้ว่าอีกฝ่ายไม่ได้อยากฟังแต่แค่อยากจับผิดยิ่งต้องเงียบเข้าไว้ เพราะความเงียบไม่สามารถถูกตัดสินได้ไม่สามารถถูกบิดเบือนได้ และไม่สามารถกลายเป็นอาวุธย้อนกลับมาทำร้ายตัวคุณเองได้ ความเงียบคือพื้นที่ปลอดภัยทางจิตใจที่คุณสามารถเลือกเข้าไปพักเมื่อใดก็ได้ และเชื่อเถอะครับ บางครั้งการเงียบในเวลาที่โลกวุ่นวายคือการสงวนเกียรติของตัวเองไว้จากความสกปรกของคำพูดคนอื่น คนที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์สูงจะรู้ว่า การไม่พูดบางอย่างไม่ได้แปลว่าอ่อนแอ แต่มันคือการรู้ทันอารมณ์ตัวเอง และเคารพการรับรู้ของผู้อื่น จงจำไว้ว่าในโลกที่คนพูดกัน โดยไม่คิดการเงียบให้เป็นคือภูมิคุ้มกันที่ดีที่สุดครับ ข้อที่ 6 ความเงียบช่วยให้คุณฟังได้ลึก และเข้าใจคนอื่นมากกว่าที่เขาเข้าใจตัวเอง คนที่เงียบไม่ได้หมายความว่าเขาไม่มีอะไรจะพูดแต่คนที่เงียบคือคนที่กำลังใช้ประสาทสัมผัสอย่างอื่นให้คมชัดขึ้นโดยเฉพาะการฟัง ครับ ในขณะที่คนทั่วไปมุ่งจะพูดสิ่งที่ตัวเองคิดคนเงียบจะเลือกฟังให้เข้าใจสิ่งที่คนอื่นไม่ได้พูดออกมา เพราะหลายครั้ง สิ่งที่สำคัญที่สุดในบทสนทนาไม่ใช่สิ่งที่พูดออกมาแต่คือ สิ่งที่ซ่อนอยู่ระหว่างบรรทัด จิตวิทยาการฟังที่ลึกกว่าเสียง คนที่ฝึกตนให้เงียบบ่อยๆ จะมีความสามารถในการจับน้ำเสียง สีหน้า และอารมณ์ ที่แฝงอยู่ในคำพูดของคนอื่นได้แม่นยำมากขึ้น ในขณะที่อีกฝ่ายกำลังพูด คุณที่กำลังฟังอย่างสงบจะเริ่มจับได้ว่า น้ำเสียงของเขากำลังสั่น เขาอาจกำลังโกหก แววตาของเขาเลี่ยงคุณ เขาอาจมีอะไรในใจ คำพูดของเขาดูปกติ แต่จังหวะการพูดมันไม่ธรรมชาติเลย ทั้งหมดนี้คนที่พูดเยอะจะไม่มีวันรู้ เพราะมัวแต่สนใจ จะพูดอะไรต่อไปดี แต่คนที่เงียบจะได้ยินเสียงที่ลึกกว่าคำพูดและเข้าใจเจตนาที่ลึกกว่าประโยคที่ออกจากปากครับ เมื่อคุณฟังคนอื่นได้ดีคุณจะเข้าใจ เกมจิตวิทยาที่เขากำลังใช้โดยที่เขาไม่รู้ตัว คุณจะรู้ว่า บางคนพูดเพื่อบงการ บางคนพูดเพื่อเรียกร้อง บางคนพูดเพื่อหลีกเลี่ยงความจริง และบางคนพูดเพื่อทดสอบว่าคุณคิดยังไงกับเขา การเงียบจึงไม่ใช่แค่การไม่พูด แต่คือการใช้เวลาในการอ่านใจของคนอื่น โดยที่ไม่ต้องเสียพลังงานไปต่อปากต่อคำเลย การเงียบคือการยอมถอยหนึ่งก้าวเพื่อก้าวเข้าไปในจิตใจคนอื่นได้ลึกขึ้น ในโลกของผู้นำระดับสูงนักเจรจานักจิตวิทยาหรือนักวิเคราะห์เชิงกลยุทธ์ ความเงียบคือเครื่องมือชั้นสูงที่ใช้เพื่อให้เห็นไพ่ของฝ่ายตรงข้ามก่อน เพราะคนที่พูดมากจะเผลอเปิดไพ่ แต่คนที่ฟังอย่างเงียบจะค่อยๆ รวบรวมทุกใบมาไว้ในมือ โดยไม่ต้องเปิดเผยอะไรของตัวเองเลยครับ คุณจะเข้าใจคนอื่นมากขึ้นเมื่อคุณไม่รีบแสดงว่าตัวเองเข้าใจทุกอย่าง เพราะคนที่ฟังเก่งมักได้เปรียบเสมอ และคนที่เงียบได้มักเข้าใจสิ่งที่คนพูด พยายามซ่อนไว้ ได้ดีกว่าคนที่พูดกลับไปทันที ดังนั้นจงฝึกเงียบเพื่อให้คุณเป็นนักฟังที่ลึกกว่าผิวเผิน และในวันหนึ่งคุณจะพบว่า ความเข้าใจคนอื่นอย่างทะลุทะลวง โดยที่เขาไม่รู้ตัวนั่นแหละคืออำนาจที่แท้จริงครับ ข้อที่ 7 ความเงียบทำให้คุณมีอิสระในการเลือกเส้นทางชีวิต โดยไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น ในยุคที่ผู้คนวิ่งไล่ตามการยอมรับ แข่งกันอัปเดตชีวิต รีบรีวิวทุกอย่างที่ทำ และรีบแสดงให้โลกรู้ว่า ฉันกำลังไปได้ดีแค่ไหน คุณจะยิ่งรู้สึกโดดเด่นถ้าคุณเงียบ เพราะคนที่เงียบไม่ได้หมายความว่าไม่มีอะไรจะโชว์ แต่หมายความว่าเขาไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไร ไม่ต้องแข่งขันไม่ต้องเอาชนะสายตาใคร และไม่ต้องให้ใครอนุญาตในการเดินทางของตัวเองครับ จิตวิทยาแห่งอิสระการไม่ต้องรายงานชีวิตให้ใครฟัง การเงียบให้เป็นหมายถึงการไม่รู้สึกว่า ชีวิตฉันต้องมีคนเห็นถึงจะมีค่า คุณไม่จำเป็นต้องอัปเดตว่า วันนี้คุณทำอะไร คุณกำลังจะประสบความสำเร็จแค่ไหน หรือใครกำลังมองคุณในแง่ไหนอยู่เพราะคนที่ใช้ชีวิตเงียบๆโดยไม่ต้องบอกใคร คือคนที่ได้ใช้ชีวิตของตัวเองอย่างแท้จริง เมื่อคุณเงียบคุณจะมีพลังในการตัดสินใจโดยไม่ต้องกลัวเสียงวิจารณ์ หลายครั้งเราเปลี่ยนเส้นทางชีวิตไม่ใช่เพราะมันไม่ใช่ทางเรา แต่เพราะกลัวคนอื่นจะพูดว่าอะไร กลัวจะโดนหัวเราะ กลัวจะโดนตั้งคำถาม กลัวจะไม่ตรงกับความคาดหวังของคนอื่น แต่เมื่อคุณเลือกที่จะเงียบ เมื่อไม่มีใครรู้ว่าคุณกำลังจะไปทางไหน คุณจะไม่ต้องต่อสู้อะไรกับใคร ไม่ต้องอธิบายเหตุผลให้ใครฟัง และที่สำคัญคุณจะรู้สึกอิสระที่สุดในชีวิต อิสระจากการเปรียบเทียบ อิสระจากการถูกตัดสิน อิสระจากการต้องดูดีตลอดเวลา ความเงียบช่วยให้คุณได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณอยากเป็นไม่ใช่ในแบบที่คนอื่น อยากให้คุณเป็น คุณจะมีเวลาคิด คุณจะมีพื้นที่ปลอดภัยให้ตัวเอง คุณจะมีพลังใจกลับมา และคุณจะพบว่าการเงียบอยู่กับตัวเองในบางช่วงเวลาของชีวิตคือการเยียวยาที่ดีที่สุดครับ จงอย่าให้ใครรู้เรื่องคุณมากเกินไป เพราะยิ่งคุณเปิดเผยเรื่องของตัวเอง คุณยิ่งถูกจำกัดด้วยความคาดหวังของคนอื่น แต่ถ้าคุณเงียบ คุณจะเป็นอิสระจากสายตาทุกคู่ในโลกนี้ และคุณจะได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณเลือกเองอย่างเต็มหัวใจ เพราะสุดท้ายแล้ว คนที่เงียบไม่ใช่คนที่อ่อนแอ แต่คือคนที่มีพลังใจเงียบๆและเสรีภาพที่แท้จริง โดยไม่ต้องพึ่งเสียงปรบมือของใครเลยครับ สุดท้ายนี้ ขอให้คุณจำไว้เสมอว่า คุณไม่จำเป็นต้องพูดทุกอย่างที่คิด และไม่ต้องเปิดเผยทุกอย่างเกี่ยวกับตัวเองให้ใครรู้ เพราะยิ่งโลกวุ่นวายมากเท่าไหร่ ความเงียบยิ่งกลายเป็นของมีค่า ยิ่งคุณพูดน้อยลง คุณยิ่งเข้าใจตัวเองมากขึ้น ยิ่งคุณให้คนอื่นรู้น้อยลง คุณยิ่งปลอดภัยมากขึ้น คนที่มีพลังจริงไม่จำเป็นต้องประกาศตัวไม่ต้องอธิบายไม่ต้องพิสูจน์ แต่เขารู้จักอยู่เงียบๆอย่างสง่างาม และใช้ความนิ่งสร้างพื้นที่ที่ไม่มีใครกล้าล้ำเส้น ถ้าคุณกำลังพยายามอยู่กับตัวเอง กำลังหัดเงียบให้เป็น กำลังเรียนรู้ที่จะไม่ต้องบอกใครทุกอย่าง ขอให้รู้ไว้ว่าคุณไม่ได้อ่อนแอ คุณไม่ได้แปลกแต่คุณกำลังแข็งแกร่งขึ้นกว่าที่เคยเป็นมา และบางครั้ง คนที่เงียบที่สุดนั่นแหละ คือคนที่ชนะเกมชีวิตได้อย่างสง่างามที่สุดครับ ขอบคุณที่รับฟังจนจบ ขอให้ความสงบอยู่กับคุณเสมอ